เจ เค โนแนะนำให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินราคาถูกนะคะ แปลงนี้นะคะทางด้านผู้ขายบอกว่าเน้นไวนะคะ ทุกท่านเน้นขายไวนะคะ เพราะราคาเพียง สองแสน บาทเท่านั้นค่ะ บ้านพร้อมที่ดินตามสภาพนะคะอยู่บ้านโนนสะอาด อำเภอเวียงเก่า ตำบลในเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ พื้นที่ขนาด สามสิบหกจุดเจ็ด ตารางวานะคะ ราคา สองแสน บาท ราคาถูกเน้นออกไวค่ะ ตัวบ้านอยู่ห่างจากอำเภอภูเวียง สิบห้า กิโลเมตรนะคะ สภาพตามในรูปเลยนะคะ สามารถเปิดเป็นโกดัง ร้านซ่อมรถ อู่ซ่อมรถแบบนี้ได้เลยนะคะทุกท่าน หรือหากต้องการทำเป็นที่อยู่อาศัยก็สามารถปรับปรุงกันได้ค่ะ คิดเสียว่าซื้อที่แถมบ้านละกันนะคะ ท่านใดที่สนใจติดต่อทักเข้าไปได้ค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ไปดูทำเลด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเช่นกันค่ะ สองแสน บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน สำหรับวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อนแนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ